การตรวจภายในมีการตรวจได้หลายวิธี หนึ่ง การดูและคลำอวัยวะภายนอกและภายในอุ้งเชิงกราน สอง การคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ซึ่งมีหลายวิธี Pap smear Liquid Based Cytology เอช พี วี Test สาม การตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม โดยการอัลตราซาวด์ช่องท้องด้านล่างเป็นต้น การตรวจภายในสามารถตรวจวินิจฉัยและตรวจคัดกรองโรคต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง คัดกรองความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูก สอง ตรวจหาการติดเชื้อในช่องคลอด เช่น การติดเชื้อราหรือแบคทีเรีย สาม ตรวจหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆ สี่ ตรวจและหาสาเหตุของภาวะเลือดออกผิดปกติจากโพรงมดลูก ตกขาวผิดปกติ เนื้องอกมดลูก เนื้องอกรังไข่ ภาวะมดลูกหย่อน อาการปวดบริเวณอุ้งเชิงกรานหรือบริเวณหลัง ห้า ตรวจก่อนการคุมกำเนิดเพื่อพิจารณาอุปกรณ์ที่เหมาะสม เช่น การใส่ห่วงอนามัย หก ตรวจเมื่อเริ่มตั้งครรภ์เพื่อประเมินความสมบูรณ์ของครรภ์ ค้นหาความเสี่ยง และป้องกันโรคที่เกี่ยวข้อง การตรวจภายในมักใช้เวลาในการตรวจไม่นาน โดยแพทย์จะเลือกใช้เครื่องมือที่มีขนาดเหมาะกับช่องคลอดของสตรีแต่ละราย เพื่อไม่ให้รู้สึกเจ็บ แต่อาจจะรู้สึกตึงๆขณะสอดเครื่องมือ และหลังจากการตรวจเสร็จสิ้น อาการเหล่านั้นจะหายไป ผู้ที่ควรตรวจภายในได้แก่ หนึ่ง ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีขึ้นไป สอง กรณีที่มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย สามารถเข้ารับการตรวจได้เลย โดยไม่ต้องรอให้อายุถึง ยี่สิบห้า ปี แนะนำให้ตรวจเป็นประจำทุกปี แม้จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ สาม ผู้ที่พบอาการผิดปกติ อาการอะไรบ้างที่ควรมาพบแพทย์ หนึ่ง เลือดออกผิดปกติ เช่น เลือดออกกระปริบกระปรอยระหว่างรอบประจำเดือน ฤดูปริมาณมาก มีลิ่มเลือดปน ฤดูมานานกว่า เจ็ด วัน ระยะรอบประจำเดือนมาห่างน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน หรือมากกว่า สามสิบห้า วัน สอง ตกขาวมีปริมาณมากขึ้น สีเปลี่ยนไป เช่น สีเขียว สีเหลือง มีกลิ่นแรงขึ้น มีลักษณะเป็นมูกสีขาวข้นคล้ายแป้ง สาม ปวดหน่วงท้องน้อย ทั้งที่สัมพันธ์กับช่วงมีฤดูหรือไม่มีฤดู สี่ พบผื่น ติ่งเนื้อบริเวณอวัยวะเพศภายนอก แสบขัดในช่องคลอด ห้า คลำพบก้อนเนื้อที่ท้องน้อย รู้อย่างนี้แล้ว ผู้หญิงเราควรหมั่นสำรวจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ดูแลสุขอนามัย และมาพบสูตินรีแพทย์เพื่อตรวจภายใน พร้อมคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปีควบคู่กันไป เพื่อสุขภาพที่ดีและป้องกันโรคร้ายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ตรวจภายในไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ละทิ้งความอาย และมาตรวจภายในคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกันนะคะ